วันนี้วันที่ 18 เมษายน 2567 นะครับ ผมอยู่ที่เมืองยมราชแขวงคำม่วน โอ้ เขาเผาอีกแล้วนะครับ เสียดายนะครับ บรรยากาศงามงามบรรยากาศดีมากครับ แต่เผาครับ ควันคลุ้งเลยนะครับ เดี๋ยวจะเลาะแคม คลองส่งน้ำนี้นะครับ ไปบ้านธาตุนะครับ ไปชมบรรยากาศยามเช้าบ้านธาตุนะครับ คลองส่งน้ำจากเขื่อนน้ำเทิน2นะครับ ก็ปล่อยลงเซบังไฟนะครับ แล้วก็ไหลลงน้ำโขง เซบังไฟจึงมีปริมาณน้ำมากกว่าปกตินะครับเพราะได้น้ำจากเขื่อนน้ำเทิน2นั่นแหละครับ เช่นเดียวกับแม่น้ำโขงนะครับ ก็ได้น้ำไปเติมก็ทำให้ น้ำโขงตอนล่างนี่ก็มีปริมาณมากนะครับ ก็น้ำจากเขื่อนนี่แหละครับทำให้แม่น้ำโขงมันมีปริมาณมากกว่าปกติ ทำให้ประเทศไทยเองก็สามารถสูบน้ำจากแม่น้ำโขงไปหล่อเลี้ยงเกษตรกรได้นะครับ ในทางจังหวัดหนองคายจังหวัดอุดรธานีนะครับ สูบน้ำเข้าห้วยหลวงนะครับ ที่อำเภอโพนพิสัยนะครับ แล้วก็น่าจะหลายๆจุดมากนะครับ ซึ่ง ปรากฏว่าไอ้ตัวถ่วงความเจริญอย่างพวก NGO เนี่ยก็ไปขวางนะครับ <laughs> บอกว่าทำให้แม่น้ำโขงมันไม่เป็นธรรมชาตินะไอ้พวกบ้าแล้วนะฮะ แล้วที่สำคัญยิ่งกว่านั้นคือมันไม่ใช่คนแถวลุ่มน้ำโขงนะไอ้พวกมาต่อต้านเนี่ย น้ำเหลือเฟือเสียดายนะครับ พื้นที่เกษตรที่ยมราชมันน้อยไง มันก็เลยแบบเอาไปใช้ประโยชน์ได้น้อยนะครับ เสียดายมากเลยนะครับ พื้นที่นาแซงก็หน่อยเดียวเองอะ โอ้จริงๆแล้วมันสามารถที่จะหล่อเลี้ยงเกษตรกรได้หลายแสนไร่นะครับ น้ำจากเขื่อนน้ำเทิน2เนี่ย เสียดายมากนะครับ น้ำมันเยอะขนาดไหนดูเอานะครับ มวลน้ำเยอะมากๆเลยนะครับที่ไหลลงเซบั้งไฟนะครับดังนั้นจึงไม่แปลกว่าทำไมเซบั้งไฟน้ำมันจึงเยอะ เยอะตลอดปีนะครับแบบโอ้โห เยอะแล้วก็ลึกด้วยนะน้ำเซบั้งไฟอ่ะ ก็เพราะมันได้น้ำจากเขื่อนน้ำเทิน2เนี่ยแหละครับ เขื่อนน้ำเทิน2ก็คือเขื่อนที่ ผลิตไฟฟ้าส่งจ่ายประเทศไทยนะครับ น้ำไหลแรงมากครับ ช่วงนี้เขาก็จะเกี่ยวข้าวนาแซงนะครับ บรรยากาศเมืองยมราชก็จะสวยงามเสียอย่างเดียวคือมันมีควันนั่นแหละนะครับ มีนาข้าวมีหนองปลา อยู่แบบพอเพียงนะครับ อิจฉาตาร้อนคนมีน้ำแถวๆนี้ได้ ทำเกษตรได้สบายแล้วครับ กำลังเกี่ยวข้าวนาแซงกันนะครับ มาเกี่ยวข้าวแต่เช้านะครับ มันถึงจะได้งานนะถ้าสายๆมาแล้วแดดแรงนี่โอ้โหไม่ได้ครับ ประมาณ10 โมงก็พักอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มาตั้งแต่9 โมง 6 โมงเช้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าใครมาเป็นตอน8 โมง สักหน่อยหนึ่งก็แดดแล้ว ไม่ได้งานนะครับ คือข้าวนาแซงนี่จะได้ปริมาณเยอะกว่าข้าวนาปีเพราะว่ามันควบคุมน้ำได้นะครับ นาปีบางที น้ำจากเขื่อนมันมีแล้วล่ะครับแต่ประเด็นคือพอน้ำฝนมามากๆก็โอ้ ท่วมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จริงๆยมราชมันก็มีมุมที่สวยเยอะนะครับแต่คนไม่รู้เองนะครับ เหมือนตรงนี้มันสุดแล้วนะครับเหมือนเขามา ก่อสร้างอะไรตรงนี้นะครับ โอ้โห มุมลับเมืองยมราชนะครับนี่สายน้ำยมนะครับเนี่ย ตรงนี้เขาจะต้องเจาะอุโมงค์ลอดแม่น้ำขึ้นมานะครับเพื่อส่งน้ำนะครับคลองส่งน้ำนะครับ อันนี้เนี่ย ชั่วคราวนะครับนะขัวชั่วคราว แถบบ้านธาตุนี่ก็ ทำนาแซงเยอะนะครับ เกี่ยวข้าวแต่เช้า โอ้เป็นภาพที่สวยงามครับคนอยู่กลางทุ่งนากำลังเกี่ยวข้าวกันนะครับ ทุ่งนาแซงบ้านธาตุเมืองยมราชนะครับ มีสะดุ้งมาด้วยนะครับ เนี่ยสายๆมาคนลาวพี่น้องคนลาวเขาก็ไปอยู่กลางท้องไร่ท้องนาแล้วกลางหัวกลางสวนแล้วนะครับ หาอยู่หากินนะครับ ถ้าใครไป เข้าไปในตัวบ้านตัวหมู่บ้านมันก็ไม่มีคนนะครับ มันเป็นวิถีชีวิตโอ้นี่หาปลาอะไรเนี่ย เดี๋ยว สวยงามจริงครับ สวยงามมากๆเลย ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่สวยงามมากๆเลยครับใครจะคิดว่าหน้าแล้งยมราชมันจะสวยงามป่านนี้ถ้าไม่มีหมอกเทียมนะยิ่งจะสวยเลยครับสวยมากเลยนะครับเนี่ย ฟินเลยล่ะครับ โอ้โหนะครับ เหลืองอร่ามนะครับ งามแท้และตระการ ทุ่งนาแซงเมืองยมราชแขวงคำม่วนนะครับ สวยงามตาครับช่วงนี้ ทุ่งนาแซงเมืองยมราชนะครับ
สอนการใช้ชีวิต สมัยน้อยก็ต้องสู้กันแบบนี้เลยนะครับ ออกไปโรงเรียนนะ
นี่แหละครับเนี่ย
ใส่สวิง
หาอยู่หากินครับ
เสื้อ
แม่กับลูกมาซ่อน
แงะอยู่ข้างทางเลยฮอดผู้ไปฮอดโรงเรียน แบบนี้เลยครับ การแต่งตัวครับสอนเรียนกระเป๋าไว้ สอน
เนี่ยฮะเด็กน้อยในเขตชนบทเนี่ยต้องรู้จักหาอยู่หากินแต่เด็กนะครับ นะฮะ ช่วยพ่อแม่ได้หลายๆอย่างนะครับตักน้ำนึ่งข้าวหาอาหารที่พอหาได้นะครับ หาปูหาปลาน้อย พ่อแม่ก็ทำงานนั้นไปลูกก็หาพวกนี้ไปนะครับ พ่อแม่เกี่ยวข้าวลูกก็มาหาปลา ต้องฝึกสอนลูกอย่างนี้นะครับในเขตชนบทไม่ใช่เอาแต่เล่นโทรศัพท์แบมือขอเงินนะครับเป็นลูกเทวดาไม่ใช่นะครับ อันนั้น เป็นวิธีของคนในเมืองนะครับอันนี้ในชนบทมันต้องอย่างนี้นะครับ เพราะมันขาดแคลนเงินนะฮะ เป็นภาพที่สวยงามนะครับทุ่งนาบ้านธาตุเมืองยมราชแขวงคำม่วนนะครับ สวยงามคนกำลังหาอยู่ หากินส่วนหนึ่งเกี่ยวข้าวนะครับ แนะนำตัวภาษาโซ่ด้วยเร็ว อีหลาเร็ว หน่อยนึงลูก
เลยครับเก่งเก่งพี่น้องเอ้ย
เร็วเอาเป็นภาษาโซ่ลุงฟังแน่เร็วจักหน่อย สิให้รางวัลนี่ ถ้าบ่แนะนำตัวนี่บ่ให้รางวัลแล้วนี่
โอ้ยครับครับครับ
เร็ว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 
พอดีเห็นพอดีเลยครับชีวิตของ
มาเว่าเป็นภาษาโซ่ฟังแน่เร็ว เดี๋ยวสิให้รางวัลแล้วนี่เร็วเราสิลุงสิเมื่อแล้วเด้ บ่ซั่นบ่ได้เด้ เอาเร็วแนะนำตัวภาษาโซ่ก่อน เอ้า ก็เว้าที่ภาษาลูกเว้าหรอนะ ฮะ
ผมเรียนรู้ดิ
กับบรูฮะละภาษาบรูฮะละ เอาเว้ามาเลย เออเว้าอีกเว้าอีกเว้าหลายๆ แนะนำตัวมาแล้ว เป็นโซ่หรือบรูมังกรนะครับอันเดียวกัน นะครับบรรยากาศบ้านธาตุนะครับทุ่งนาบ้านธาตุ สวยงามครับ โอ้นาข้าวนี่งามจริงๆเลยครับ สวยงามนะฮะ กำลังเกี่ยวข้าวกัน อีก 2-3 วันก็น่าจะเสร็จแล้วล่ะครับนามันไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ คือเมืองยมราชนี่เป็นเมืองแบบ ก็คือเขต ภูวานากระแด้งเก่ามหาไซเก่านั่นแหละครับประชาชนคนที่อยู่นี่ก็จะมี ถ้าเป็นคนลาวพูดก็จะหมายถึงว่าพวกย้อผู้ไทยนะครับพวกโย้ยอะไรอย่างเงี้ย นะครับ แต่ว่าเผ่าบรูมังกรหรือโซ่ก็เยอะนะครับทุกวันนี้นะครับ เพราะว่าคนย้อผู้ไทยนั้นอพยพโยกย้ายไปอยู่ทางฝั่งโน้น ซะมากกว่า ก็ เผ่าบรูมังกรก็เข้ามาอยู่แทนที่นะครับ หรือว่าเผ่าโซ่นั่นแหละนะครับ